รายได้จากการทำ Shorts ของ YouTube มากันเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะมาดูรายได้จากการทำ Shorts Shorts ค่ะ ใช่แล้วค่ะ การทำ Shorts ใน YouTube นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนที่เป็นยูทูบเบอร์สิ่งที่เรารู้จักเป็นสิ่งแรกก็คือการทำ Shorts ใส่ลงมาในช่อง YouTube ของเรานะคะ ตอนนี้ Shorts YouTube เขาให้ระยะเวลาทำได้นานถึง 3 นาทีค่ะ ตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วมา คุณสามารถทำ Shorts ได้ยาวถึง 3 นาทีนะคะ การที่เราลง Shorts ลงไป ก็เป็นการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการที่เป็นยูทูบเบอร์ทีนี้จะมาพูดว่าใครที่สามารถสร้างรายได้ในการทำ Shorts ค่ะ การที่คุณลง Shorts ไป ถ้าคุณจะสร้างรายได้เขามีเงื่อนไขว่า คุณต้องเป็นยูทูบเบอร์ partner ที่ได้ monetization หรือภาษาทางบ้านเราเรียกว่า คุณผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปใส่แอปพลิเคชันได้ PIN ทุกอย่างเรียบร้อย รายได้คุณเริ่มสร้างแล้วนะคะ คนกลุ่มนี้แหละ ถ้าคุณทำ Shorts ไป คุณจะได้รับรายได้จาก Google AdSense วันนี้ลง Shorts ไปหนึ่ง Shorts มีคนอยู่เยอะแยะมากมายประมาณ 1K หรือ 1,000 วิว จะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ค่าโฆษณา เขาบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่1เพนนี1เพนนีนะคะ1เพนนีหรือ1เซนนะคะเพื่อนๆถึง7เพนนีหรือ7เซนค่ะ ส่วนจะได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ location ของผู้ดูว่าใครดูเรา ประเทศไหนดูเรา คนกลุ่มไหนดูเรา แล้วก็เวลาคนดูแล้ว เขามีการมาคอมเมนต์ให้เยอะแยะมากมายไหม หรือเขามีการแชร์เยอะแยะมากมายไหม นี่นะคะขึ้นอยู่กับตรงนี้ ไม่ใช่ว่ายอดวิวเท่ากันแล้วจะได้เงินเท่ากัน นี่ 1,000 วิวค่ะ ได้ตั้งแต่1เซนถึง7เซนนะคะ ถ้าเปรียบเงินไทยก็1เซนก็ประมาณค่าเงินขึ้นลงนะคะ ประมาณ 34 เซนค่ะนะคะ แต่ Shorts นี้วันนี้สิเพิ่งลงไปโอ้ยมีคนดูยิ่งเยอะเลยค่ะ ได้ตั้ง 10,000 วิวเพื่อนๆค่ะ ทีนี้ Shorts 10,000 วิวนี้จะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่ เขาบอกว่าตั้งแต่ 50 เซน 50 เซนนะคะ 25 เซนบวก 25 50 เซนถึง 3 เหรียญค่ะ ส่วนว่าจะได้มากน้อยก็อย่างที่บอกแล้วว่าใครดูเรา แล้วก็คนดูอ่ะมี activity แค่ไหน เขาดูแล้วคอมเมนต์แค่ไหน เขาดูแล้วเขาแชร์กันแค่ไหน หรือว่า ad ต่างๆ หรือโฆษณาลงมามากแค่ไหน จะได้ตามนั้นนะคะ ตั้งแต่ 50 เซนต์ถึง 3 เหรียญค่ะ ในจำนวน short ที่วิวไป 10,000 วิว มียอดวิว short วันนี้เป็นแสนแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนเห็นจำนวนเงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ ถ้ามียอดวิวตั้งแต่แสนขึ้นไป เราจะทำเงินได้นะคะเพื่อนๆประมาณเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณ6เหรียญถึง7เหรียญเลยนะคะเพื่อนๆ เยี่ยมมากเลยนะคะ นี่คือยอดวิวสำหรับ100,000โอ้โห เพื่อนแสดงว่าเรานี่เฮงมากในการทำ short วันนี้แหละคะ ยอดวิวพุ่งไปถึงหลักล้านเลยค่ะ มาดูสิคะว่า นี่ไงได้รับเงินมาวันนี้เท่าไหร่ ในยอดวิวในหลักล้านนะคะ แบงค์20ค่ะ20 ดอลลาร์20 40 60วันนี้รับเงินไปเลย 60 ยอดวิวหลักล้านจะเริ่มตั้งแต่ได้ประมาณ 60 เหรียญถึง 70 เหรียญเลยนะคะเพื่อนๆ เยี่ยมมากเลยเก่งมากเนาะเราเก่งในด้านการทำ short เอาละค่ะถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวรายได้เกี่ยวกับการทำ short นะคะเพื่อนๆ ทีนี้จะมาบอกว่าในการทำ short นี่ก็เป็นการสร้างรายได้ รายได้ส่วนมากก็มาจากการโฆษณาเนาะเราจะได้คนที่ทำ short จะได้รับมาประมาณ 45%ค่ะเพื่อนๆส่วนอีก 55%รายได้ส่วนนี้เข้าไปที่ YouTube เลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ เก็บความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการทำ YouTube ค่ะ